สำหรับโจไบเดนไม่ต้องร้องเพลงรอแล้วนะคะคุณเทพชัย
<laughs> ครับ
ชัดเจนแล้วและผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าคือประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 หลังจากคณะผู้แทนไปลงมติกันอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับ และทันทีที่ทราบผลอย่างเป็นทางการของการตัดสินใจของคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยโจไบเดนก็ กล่าวคำปราศัยต่อคนอเมริกันทันทีเลยนะครับเที่ยวนี้มาค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับว่า แสดงความอัดอั้นตันใจต่อโดนัลด์ทรัมป์นี่แบบเต็มที่เลยระบายออกมาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า ในคำแถลงการเนี่ยมีการชี้ไปที่ทรัมป์แล้วก็ทีมงานทางด้านกฎหมายแล้วก็ตัวบุคคลในพรรครีพับลิกันนะครับว่าเป็นอุปสรรคเป็นคนที่มีการกระทำที่เข้าขั้นบ่อนทำลายประชาธิปไตยของอเมริกาเลยนะครับถ้าจะแปลกันอย่างตรงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะพูดหลายๆคำและครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่กล่าวสุนทรพจน์ลงรายละเอียดและพาดพิงถึงทรัมป์แบบตรงๆมากที่สุดนะคะ และให้คำมั่นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องพลิกไปสู่หน้าใหม่ของสหรัฐค่ะ
In this battle <clears throat> for the soul of America, democracy prevailed. We, the people, voted. <clears throat> Faith in our institutions held. The integrity of our elections remains intact. And now it's time to turn the page, as we've done throughout our history, to unite, <clears throat> to heal. As I said in this campaign, I will be president for all Americans. <clears throat> I'll work just as hard for those of you who didn't vote for me as I will for those who did. There's urgent work in front of us.
งานด่วนที่โจไบเดนพูดถึงเนี่ยก็คือแน่นอนการจัดการกับการระบาดของโควิด -19 นะครับแล้วก็ผลกระทบที่มีต่อคนอเมริกันมากมายนะครับล่าสุดตอนนี้มีคนอเมริกันเสียชีวิตไปแล้วกว่า 300,000 คนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่สูงที่สุดในโลกละเพราะฉะนั้นสิ่งที่รอโจไบเดนอยู่ทันทีที่รับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมก็คือเดือนหน้านี้นะครับก็คือการเข้าไปจัดการกับปัญหาตรงนี้ ซึ่งอาจจะสบายใจหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีวัคซีนที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องนี้ได้แต่ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจนี่มันยังเรื่องใหญ่มากแล้วก็เป็นงานท้าทายที่รอโจไบเดนนี่อยู่ละ
ค่ะแต่สำหรับโจไบเดนก็คงจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกนะคะเพราะว่าจากนี้ไปก็เท่ากับว่าคือประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 อย่างเป็นทางการถึงแม้ยังจะต้องไปรอขั้นตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 6 มกราคมซึ่งจะมีการประชุมของ2สภาร่วมกันเพื่อที่จะนับคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งอย่างเป็นทางการแต่ในสุนทรพจน์ที่ใช้เวลาไม่มากแต่ดิฉันเชื่อว่าโจไบเดนเตรียมตัวเตรียมคำพูดไว้เป็นอย่างดีนะคะพูดถึงว่าประชาธิปไตยของสหรัฐถูกกดดันถูกข่มขู่ถูกทดสอบแต่ก็ผ่านมาได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตยในสหรัฐและเขายืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ชัยชนะของประชาธิปไตยจะต้องคงอยู่ต่อไปค่ะ
The Trump campaign brought dozens and dozens and dozens of legal challenges to test the result. They were heard again and again. And each of the times they were heard, they were found to be without merit. Time and again, President Trump's lawyers presented arguments to state officials, state legislatures, state and federal courts, and ultimately to the United States Supreme Court twice. They were heard by more than 80 judges across this country, and in every case, no cause or evidence was found to reverse or question or dispute <clears throat> the results.
คือโจไบเดนก็พยายามอย่างมากที่จะอธิบายให้เห็นกระบวนการที่ทรัมป์แล้วก็ทีมกฎหมายและทนายความเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้ในเรื่องผลของการนับคะแนนเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเมื่อ2วันก่อนเนี่ยทรัมป์ก็ออกมากล่าวหาโจไบเดนว่าจะกลายเป็นประธานาธิบดีที่ไม่มีความชอบธรรม <laughs> เพราะว่าชนะการเลือกตั้งมาจากการโกง โจไบเดนก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยในการอธิบายคนอเมริกันเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กระบวนการที่ทรัมป์เขาอ้างว่าต้องการใช้ในการพิสูจน์ว่ามีการเลือกตั้งมีการโกงในการเลือกตั้งจริงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในทุกระดับของศาลนะครับตั้งแต่ศาลระดับรัฐนะครับศาลสูงสุดก็ปฏิเสธคำร้องขอของทีมทนายความหรือว่า ผู้แทนของพรรครีพับลิกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งทำให้เห็นชัดเจนนะครับในสายตาของโจไบเดนว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำนั้นมันไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันเลยว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริงตามที่ถูกกล่าวหา
ก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนจะยั้งๆนะคะจะไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเดินหน้าหรือว่าการร้องขอต่อศาลของทีมกฎหมายของโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงแต่ในการกล่าวสุนทรพจน์ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะคะรวมประมาณ15นาทีโจไบเดนก็คงเตรียมที่จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะและก็ยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทางประธานที่ดูแลระบบไซเบอร์ของสหรัฐเองก็ยังยืนยันว่าเป็นการเลือกตั้งที่ปลอดภัยที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าข้อกล่าวหาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่มีมูลจริงๆและ การคุกคามการเลือกตั้งแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกค่ะ
His own cybersecurity chief overseeing this election said it was the most secure in American history. You know, respecting the will of the people is at the heart of our democracy, even when we find those results hard to accept. But that's the obligation of those who've taken on a sworn duty to uphold the Constitution. 4 years ago, when I was a sitting vice president of the United States, it was my responsibility to announce the tally of the Electoral College votes of the joint session of Congress that voted to elect Donald Trump. I did my job.
ครับก็นี่เป็นคำปราศัยที่เกิดขึ้นหลังจากทราบผลของการลงคะแนนของคณะผู้เลือกตั้ง ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าโจไบเดนได้คะแนนเสียงชนะทรัมป์อย่างเด็ดขาดนะครับคือได้เสียงทั้งหมด306 เสียงนะครับเทียบกับ232 เสียงของทรัมป์ก็ไม่มีข้อสงสัยนะครับว่านี่เป็นชัยชนะที่ถล่มทลายนะครับแล้วก็โจไบเดนก็ออกมาเตือนทรัมป์นะครับว่านี่เป็นตัวเลขแบบเดียวกันกับที่ทรัมป์ได้เมื่อ4 ปีที่แล้วในการเลือกตั้งแข่งกับฮิลลารีคลินตันใช่ไหมครับแต่ว่ามันกลับกันใช่ไหมครับคือทรัมป์ตอนนั้นได้306 เสียงแล้วก็ฮิลลารีคลินตันได้232 เสียงแล้วก็ทรัมป์ตอนนั้นเนี่ยตอนชนะฮิลลารีคลินตันเนี่ยได้คะแนนเสียงแบบเดียวกันเนี่ยก็อ้างว่านี่เป็นชัยชนะที่ถล่มทลาย เพราะฉะนั้นโจไบเดนก็บอกว่าทรัมป์ก็ควรที่จะปฏิบัติกับคะแนนที่ออกมาครั้งนี้เหมือนกับที่เขายอมรับผลการเลือกตั้งเมื่อ4 ปีที่แล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะเป็นการทวงความรับผิดชอบแบบตรงๆนะคะและในปีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของไมค์เพนส์ในฐานะรองประธานาธิบดีที่จะต้องเข้าไปทำหน้าที่ในสภาคองเกรสเพื่อที่จะ มอบความเป็นประธานาธิบดีหรือว่ารับรู้อย่างเป็นทางการความเป็นประธานาธิบดีของโจไบเดนต่อหน้าสภาซึ่งก็จะเป็นการประชุมร่วมของสภาสูงและสภาล่างนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามว่าจากนี้จนถึงวันที่ 6 มกราคมนะครับวันที่สภาคองเกรสจะประชุมเพื่อที่จะ เลือกประธานาธิบดีแล้วกันนะครับ จะมีอะไรพลิกล็อกได้ไหม <laughs> นะครับ
ยังมีความพยายามอยู่นะคะคุณเทพชัย
คือยังมีความพยายามอยู่แล้วก็ ความเป็นไปได้มันมีน้อยมากแต่ว่าคงเป็นความพยายามที่จะสร้างความปั่นป่วนความวุ่นวายล่ะคือกระบวนการจากนี้ไปก็คือว่าผู้ว่าของแต่ละรัฐในอเมริกาเนี่ยก็จะแต่งตั้งคณะผู้เลือกตั้งอีกชุดหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคณะเดียวกันกับที่เลือกวันนี้แหละนะครับที่เลือกโจไบเดนเป็นหลักแล้วครับ โดยแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีคณะตัวแทนของ พรรคเดโมแครตถ้าเป็นรัฐที่ไบเดนชนะเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของคนที่เชียร์ไบเดนนี่แหละนะครับไปประชุมกับคองเกรสในวันที่ 6 มกราคมส่วนรัฐที่ทรัมป์ชนะเนี่ยก็จะเลือกคณะตัวแทนเพื่อไปโหวตให้ทรัมป์ในที่ประชุมกับสภาคองเกรสนะครับเพราะฉะนั้นก็มีคำถามว่าถึงวันที่ 6 มกราคมจริงๆเนี่ยทุกคนจะลงคะแนนเสียงตามที่ตกลงกันวันนี้หรือเปล่า
นั่นสิคะเพราะว่าดูเหมือนมีคำบอกเล่าออกมาจากคนใกล้ชิดของทรัมป์หรือว่าทางสมาชิกพรรคริพับลิกันด้วยว่าอาจจะเตรียมแผนตรงนี้ไว้จำนวนหนึ่งว่าวันที่
ครับ
6 มกราคมจะมีสวบางกลุ่มของพรรคริพับลิกันไปโหวตเพื่อไม่ให้เสียงออกมาตามผลที่คณะผู้แทนได้เลือกไปนะคะ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็มีข่าวออกมาแล้วก็มีความพยายามที่มีสมาชิกของพรรครีพับลิกันออกมายืนยันนะครับว่ามีความพยายามที่อาจจะมีการแต่งตั้งคณะเลือกตั้งเป็นคู่แข่งขึ้นมาด้วยนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นในรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยก็มีกระแสข่าวว่า
ค่ะ
พวกสมาชิกวุฒิสภาของรีพับลิกันเนี่ยอาจจะมีการเสนอแต่งตั้งคณะเลือกตั้งขึ้นมาเพื่อให้ไปเลือกทรัมป์ ทั้งที่รัฐนี้คะแนนเสียงนี่เป็นของโจไบเดนไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ก็เพื่อที่จะถึงวันเลือกตั้งจริงๆวันที่ 6 มกราคมเนี่ย ยกมือในสภาว่าจะเลือกให้ทรัมป์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าความเป็นไปได้มันมีแค่ไหนมันเป็นไปได้น้อยมากเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสภาคองเกรสต้องตัดสินว่าคณะผู้เลือกตั้งที่มาจากแต่ละรัฐเนี่ยกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่มาถูกต้องตามกระบวนการหรือเปล่า
ค่ะซึ่งก็คงจะทำไม่ง่ายถึงแม้ว่าจะเป็นแผนที่สร้างความปั่นป่วนในการประชุมร่วมสองสภาแต่ที่สุดแล้วผลการที่จะรับรองอย่างเป็นทางการก็ต้องมาจากมติร่วมกันของสภาคองเกรสนะคะและต้องไม่ลืมว่าขณะนี้พรรคเดโมแครตก็ครองเสียงข้างมากในสภาล่างด้วยก็คงจะต้องประลองกำลังกันอย่างมากทีเดียวนะคะ
ใช่ครับครับ ใช่ครับ แต่ที่ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณบวกก็คือว่ามีสวนะครับสสของพรรครีพับลิกันระดับอาวุโสหลายคนเลย ออกมาวันนี้พูดชัดเจนว่ายอมรับ ผลการตัดสินของคณะผู้เลือกตั้งแล้วนะครับที่ให้คะแนนเสียงเด็ดขาดกับโจไบเดนไปเพราะฉะนั้นก็คงไม่พยายามจะดันทุรังนะแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าอาจจะมีบางคนในพรรค
ค่ะ
โดยเฉพาะที่เป็นสวเนี่ยที่เป็นเพื่อนซีเป็นพันธมิตรของทรัมป์เนี่ยอาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาใจทรัมป์ก็ได้
ค่ะก็อาจจะเป็นแผนที่พยายามสร้างความวุ่นวายโกลาหลให้มากที่สุดนะคะแต่เรื่องระบบการเลือกตั้งของสหรัฐก็น่าสนใจนะคะคุณเทพชัยเพราะว่าไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงและไม่ได้วัดจากคะแนนนิยมเป็นการวัดจากคะแนนของคณะผู้แทนหรือว่า Electoral College ก็มีความเห็นออกมาจากทางฮิลลารีคลินตันนะคะ
ครับ
ซึ่งปีนี้ฮิลลารีคลินตันก็เป็นหนึ่งในคณะผู้แทนบอกว่า แหมถ้าเลือกได้เนี่ย ต้องการให้ล้มเลิกระบบ ตัวแทนไปเลยและอยากที่จะให้วัดกันด้วยคะแนนนิยมแต่ปีนี้เพราะว่ายังใช้กฎเกณฑ์เดิมยังเป็นระบบเดิมเธอก็ต้องไปทำหน้าที่และก็ไปเลือกโจไบเดนและคามาลาแฮร์ริสแล้ว
ครับ คือความจริงในทางปฏิบัติเนี่ยวันที่3พฤศจิกายนที่ผ่านมาในวันเลือกตั้งเนี่ยก็คือคนอเมริกันออกไปเลือกตัวแทนของตัวเองเพื่อให้ไปเลือกประธานาธิบดีอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะคือตอนกาบัตรเนี่ยไม่ได้บอกว่าเลือกโจไบเดนหรือว่าเลือกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่ว่าไปเลือกตัวแทนของเขตที่ตัวเองสังกัดอยู่นะคะ